สวัสดีครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าวันนี้ผมจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อ STIEBEL ELTRON รุ่น XG EC Series ก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมา UNBOX เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้ารุ่นนี้ โดยสินค้ารุ่นนี้จะมีให้เราเลือกกัน 2 ขนาดก็คือขนาด 3,800 วัตต์และ 4,800 วัตต์ ราคาต่างกันเพียงแค่ 300 บาท ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกซื้อรุ่น 4,800 วัตต์ เพื่อต้องการความทันใจในการทำความร้อน สินค้าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมนี ความน่าสนใจของสินค้าตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูโฆษณาของเขากันนะครับ ความน่าสนใจของสินค้าตัวนี้หลังจากที่ดูโฆษณา ก็พอจะสรุปออกมาได้ 4 ข้อ นอกจากกว่าศตวรรษที่แบรนด์เนี่ยเขาพัฒนาเครื่องทำน้ำอุ่นมา ก็จะมีเรื่องหนึ่งความปลอดภัยเป็นระบบ ELCB การตัดไฟฟ้าโดยอัตโนมัติในขณะที่ไฟฟ้ารั่วหรือไฟฟ้าเกิน 2. ระบบป้องกันน้ำร้อนลวกที่เขาโฆษณาว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของยี่ห้อเขา นั่นก็คือ Double Auto Reset Thermostat 3. มีระบบป้องกันน้ำเข้าเครื่อง IP25 4. มีการรับประกันสินค้าและบริการหลังการขายที่มีทีมงานพร้อมบริการ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นต่อไปเรามาเริ่ม UNBOX กันเลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะเป็นประมาณภาพตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ งั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเลย ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาบริเวณที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก่อนทำงานผมก็ได้ตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย โดยเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะ ยึดด้วยสกรู2จุดก็คือจุดที่1ตามที่นี่ผมชี้นี่นะครับกับจุดที่2และช่อง ร้อยสายไฟเนี่ยเครื่องรุ่นนี้จะให้เข้าจากบริเวณด้านหลังเครื่อง โดยเขาจะมีช่องพร้อมยาง มาให้นะฮะเราก็เพียงแต่ร้อยสายไฟเข้าไปอย่างกรณีบ้านผมจะมี3สายก็คือสายดินสาย N แล้วก็สาย L เราก็จ้ำสายไฟไปตามที่คู่มือกำหนด ถัดลงมาด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นตัวตัดไฟอัตโนมัติในกรณีที่ ไฟรั่วหรือไฟเกินนะฮะก็คือ ระบบ ELCB ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นแทงเอ็กต้าก็คือจะเป็นแทงทองแดงพิเศษ ส่วนบริเวณด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นระบบป้องกันน้ำร้อนรั่ว Double Auto Reset Thermostat นะฮะ ลักษณะภายในเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราลงมาดูล่างเราก็จะเจอ ที่จ้ำน้ำเข้าและน้ำออกนะฮะ ผมก็ติดตั้งตามคู่มือไม่ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งส่วนที่เหลือ แล้วก็จะมาถ่ายเพื่อนๆดูต่อณตอนนี้ผมติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือขั้นตอนเดียวก็คือการทดสอบการใช้งาน ความรู้สึกแรกหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเนี่ยรู้สึกประทับใจเพราะว่าตัวเครื่องนี้มีความบางเพียง 7.3 เซน ทำให้เกิดความรู้สึก ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยแนบติดกับผนัง โดยอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกรดดีเป็นพลาสติกชุบโครเมียมทั้งหมดนะฮะยกเว้น ตัวก้านตัวนี้ซึ่งจะเป็นตัวเดิมของผม เนื่องจากว่าผมไม่อยากจะเจาะผนังเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่เพื่อนๆติดตั้งอุปกรณ์ที่เขาแถมมาทั้งหมดเนี่ยสีทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมทั้งหมดเลย งั้นต่อไปผมจะเริ่มทดสอบการใช้งานนะฮะ โดยปัจจุบันเนี้ยตัว ตัดไฟ ELCB ยัง เด้งออกมาอยู่แปลว่า ไฟเนี่ยไม่ได้เข้าเครื่อง งั้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำเข้าเครื่องก่อนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไฟแสดงสถานะเนี่ยไม่ติดแปลว่าไฟฟ้าเนี่ยไม่เข้าเครื่องตัวตัดไฟตัวนี้ทำงานการทดสอบการใช้งานของตัวตัดไฟตัวนี้ก็เพียงแต่ว่ากดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อทดสอบการตัดไฟนี้ทำงานอยู่หรือเปล่า พอเรากดไปปุ๊บ ก้านมันนี้ก็จะเด้งออกมาแปลว่า ระบบ PLCB เนี่ยทำงาน ไฟแสดงสถานะก็จะดับไป พอเรากดให้การตัดไฟยกเลิกเราก็กดกลับเข้าไป ไฟแสดงสถานะก็จะกลับมา ลักษณะภาพรวมการทดสอบเนี่ย คู่มือเขากำหนดว่าให้ทดสอบทุกๆ1 เดือนเพื่อความปลอดภัย ภาพรวมการติดตั้งและรายละเอียดของสินค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประเด็นต่อไปผมจะคุยเรื่องราคาให้เพื่อนๆฟังนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อ STIEBEL ELTRON รุ่น XG EC SERIES อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะฮะว่ามีให้เลือก 2 ขนาดก็คือขนาด 3,800 วัตต์และ 4,800 วัตต์ โดยราคาเนี่ยจะต่างกันเพียงแค่ 300 บาท ภาพแรกเนี่ยจะเป็นตัวขนาด 3,800 วัตต์นะฮะ ราคาทางการเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,090 บาท ส่วนภาพต่อไปเนี่ยจะเป็นรุ่นขนาด 4,800 วัตต์ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,390 บาท ก็เหมือนเดิมนะฮะ ผมซื้อตอนจัดโปรโมชั่น ตอนนั้นเนี่ยรุ่น 4,800 วัตต์เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,090 บาท พอเราหาโค้ดมาช่วยลดราคาเนี่ย ผมก็สามารถที่จะซื้อได้ในราคา 2,455 บาท ตามภาพที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย งั้นผมขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ